เราก็จะมาทำการ test ทดสอบตัวปั๊มรถขุดคูโบต้ากันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ test ตัว main ปั๊มเขาก่อนนะตอนหน้านี่ port นี้ครับผม ตัวนี้เขามีสี่ port หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม นี่ก็เป็นโมเดลเขานะครับผม ตัวรถขุดคูโบต้าตัวนี้ เอ พี ทู ดี สิบแปด อ่า เรา test port นี้ก่อนเจ้าหน้าที่เราครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็ทำการ test ทดสอบเขานะครับผม สองร้อยแปดสิบบาร์ สามร้อยบาร์ สบายๆเลยนะครับผมครับ โอเค พอเขาขึ้นแรงดันสูงๆครับผม ตัวเขาเนี่ยก็จะลด flow ลงได้เองครับ เดี๋ยวเรา test อีกรอบหนึ่ง ตอนหน้านี่ สามร้อยบาร์ สบายๆครับผม ปกติปั๊มตัวนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณสักสองร้อยสี่สิบห้านะครับผม เรา test ไป สามร้อย ไปเลย ที่ สี่พันหกร้อย ปอนด์ ในส่วนของตอนหน้าเนี่ยเรา test ไปแล้ว คราวนี้เราก็จะมาดูตัวปั๊มช่วยนะครับผมครับ ปั๊มช่วยเขาเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่ครับ อันนี้เรา test ตอนกลางก่อน เดี๋ยวเราก็ทางแจ้งกันทางผู้ใช้งานแล้วว่าตัวปั๊มช่วยเขามีปัญหา เริ่มจากตอนนี้ก่อนครับ อ่า เราก็ดูนะฮะเนี่ยอัตราการไหลนะนี่เกจ
หล่นแล้วแรงดัน
พอเขาขึ้นแรงดันนะผมครับ ตัวอัตราไหลเขาก็จะหล่น เอาใหม่ครับผม ตอนที่แรงดันต่ำๆเนี่ย อัตราไหลเขาจะมาได้ครับผม อ่า ตัวนี้เขาไม่สามารถทำแรงดันได้นะฮะ เพราะว่าอัตราไหลเขารั่วไปแล้ว อันนี้เป็นอัตราไหลนะ เดี๋ยวเราทำการขึ้นแรงดันเห็นไหมฮะ อัตราไหลเขาจะหล่น ปั๊มตอนหน้าเขารั่วแล้วผม เนี่ยพอเราขึ้นแรงดันเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะหล่นแล้ว แรงดัน แรงดันของเขานี่ขึ้นได้อยู่ประมาณสักเกือบสี่สิบบาร์เท่านั้น ตัวเกียร์ปั๊มตอนนี้เขาก็มีปัญหา เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เขานะ ตอนท้าย ปั๊มช่วยตอนท้ายเขา อันนี้เดี๋ยวแจ้งทางผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนนะผม อ่ะเรามาดูตอนท้ายดีกว่า ตอนท้ายเขานะผมครับ ก็ขึ้นได้ประมาณสัก โอ้ร้อยสองร้อยบาร์ครับ สบายๆเลยตอนท้ายเขานะ อ่าเดี๋ยวอีกรอบนึงครับผมตอนท้ายเขา โอเค สองร้อยบาร์ครับตอนท้าย ตัวนี้เขาใช้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เขามีปัญหา ปั๊มเริ่มร้อนแล้ว ตรงจังหวะที่ลีก สรุปก็คือตัวปั๊มช่วยตัวนี้เขามีปัญหาแล้วผมครับ เดี๋ยวเราก็แจ้งให้กับทางผู้ใช้งานเพื่อทำการเปลี่ยนตัวปั๊มช่วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปั๊มรถขุดของทางคูโบต้าเขาครับ